พี่วิ่งได้ห้าสิบอันนี้วิ่งได้หกสิบอุ้ยอ้วนอย่างเราอะห้าสิบก็วิ่งได้แสดงว่ารถวิ่งดีนะ อย่างหน้าหลังใหม่รถเก็บสภาพมาแล้วจอดเดี๋ยวดูทรงกันนะ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับพบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับเราบอกแล้วว่าอะไรที่มีล้อเราเอาหมดสองล้อสามล้อสี่ล้อวันนี้เอาสองล้อเล็กๆเลยจัดให้ฮะสำหรับเจ้า Honda Julio รถป๊อป ห้าสิบ ซีซี ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ห้าสิบ ซี สองจังหวะนะ แล้วออกแนวแบบวินเทจแล้วน่ารักหน้าตาน่ารักนี่แล้วคันนี้จัดทรงมาแล้วมาดูกันเลยครับของอันดับแรกนะของแต่งนี่อุ้ยยางใหม่ของแต่งนี่ล้อโม่ยางอย่างลึกเลยล้อโม่ตะแกรงหน้ากระจงกระจกอะไรอยู่ครบวันนั้นใครขับอะความเร็วขึ้นนะ โอ้เป็นไงโอ้ยักหน้ากันหมดเลยแสดงว่าขับกันทุกคนเลยรวมถึงพี่ด้วย <laughs> มันวิ่งอยู่นะ แล้วของแต่งเรามีปอกหงปอกแฮนด์กระจกฝาครอบ จี ที อาร์ เฮ้ยอีเจ้า จี ที อาร์ <laughs> เคยดูปะอีเจ้า จี ที อาร์ อันนี้ฝาครอบ จี ที อาร์ เฉยๆนี่แล้วก็ตะแกรงหลังนี่ปรับได้อีกแล้วล้อโม่ยางหน้าหลังใหม่รถเก็บสภาพมาแล้วจอดเดี๋ยวดูทรงอ่ะนะตะแกรงในรถทำสีมาแล้วนะคันสตาร์ทคอมมงคอมเมียมขาตั้งเฮ้ยอันนี้มีไฟด้วยโอ้โหระบบไฟติดหมดเลยลองสตาร์ทกันเลย อุ้ยเป็นไงเสียงโคตรเงียบเลยอ๋อไม่ได้สตาร์ท <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นสตาร์ทแล้วโถ่เอ้ยเอ้ยเบาะเบอะใหม่ฟังเสียงไง เมื่อกี้ออกมามีใครสตาร์ทยังอะตอนเข็นออกมามีใครสตาร์ทยังยังเนี่ยแสดงว่าโอ้โหชึ่งเดียวติดเลยเนี่ย ระบบไฟครบหน้าปัดเราใช้ได้หมดเลยนะเข็มน้ำมงน้ำมัน ออยเอยอะไรได้หมด นี่ระบบไฟเลี้ยวสูงต่ำอะไรได้หมด แล้วก็ติดง่ายนะ ว้า อุ้ยกดผิด คันคันนี้พวกเองวิ่งกันได้เท่าไหร่วะตอนที่เอาไปถ่ายรูปกันอะตอนวิ่งอะเออดูดิ วิ่งกัน พี่วิ่งได้ห้าสิบไอ้นี่วิ่งได้หกสิบอุ้ยแสดงว่าตัวอ้วนอย่างเราอะโอ้ละแก๊งเราอ้วนทุกคนเลยอ้วนอย่างเราอะห้าสิบก็วิ่งได้แสดงว่ารถวิ่งดีนะ Autolube อะไรไม่ได้ผสมถังเนี่ยมีถัง Autolube อยู่แล้วบ้ากระมังภายในหุ่นเลี่ยมเลยว่ะเก็บไหม <laughs> เก็บอีกแล้วจะบ้าเก็บอย่างเดียวเลยนี่ ถัง Autolube อยู่นี่เอาไว้เติมทูทีอยู่นี่นี่ถัง Autolube เห็นสวยไม่ได้เห็นสวยเป็นเก็บเป็นเก็บแล้วนี่ ถังน้ำมันอยู่นี่ เนาะผมว่ารถมัน มีเสน่ห์ว่ะคันนี้สำหรับเจ้า Honda Julio คันนี้ผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ โอ้โห แล้วคือสภาพหล่อเอาไปใช้ในหมู่บ้านเนี่ยน่ารักเลยอะสงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้านอาร์ม ยู ที ซี เนื้อสาย หรือจะมาดูตัวจริงได้ รถอยู่สมุทรสาครพระรามสอง ใกล้กับวัดสารพันท้ายนรสิงห์ถ้ามาไม่ถูกยังไง ปักหมุดมาเลยครับ ร้านอาร์ม ยู ที ซี ซี เฮ้ยช่างภาพในกล้องอ่ะเอ้ยเห็นรถมันเล็กอะของเรามันสูงต้องร้อยแปดสิบเก้าสิบนะ อาจารย์สูงเท่าไหร่โคตรขี้โกหกเลยวันนั้นร้อยหกสิบห้าวันนี้ร้อยหกสิบเจ็ดแล้วแต่ลูกค้าถามฮะ เป็นไง อันนี้ร้อยหกสิบเจ็ดพอดีนะ
สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน อาร์ ที ซี ครับผม
ไม่ต้องใช้เสียงไม่ได้ใส่ไมค์ให้ปะโถ <laughs> เป็นไง
นี่ครับประมาณนี้
เป็นไง ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ subscribe ให้ อาร์ม ยู ที ซี ด้วยครับ ขอบคุณมากครับเนี่ยแล้วผมก็ดึงไว้อยู่ โอ้โห ข้างหน้ามีรถนายหนุ่ม